กัมพูชา สวรรค์ของการลักพาตัวและทรมาน นักศึกษาชาวเกาหลีโดนทำร้าย ส่อแววไร้ความยุติธรรม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเรื่องราวที่อาจจะทำให้หลายคนถึงกับอ้าปากค้างกับความโหดร้ายที่เกิดขึ้นในประเทศกัมพูชา หลายคนอาจจะมองว่ากัมพูชาเป็นที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม แต่เรื่องที่เราเล่าให้ฟังวันนี้จะทำให้คุณต้องมองกัมพูชาด้วยสายตาที่แตกต่างไปจากเดิมแน่นอน เรื่องนี้มันสะเทือนใจอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ขอเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ เพราะเราจะพูดถึงการลักพาตัว และการทรมานชาวต่างชาติในกัมพูชา ที่มันเพิ่มสูงขึ้นแบบไม่มีท่าทีจะหยุด เมื่อพูดถึงการเดินทางไปยังต่างประเทศในช่วงวันหยุดหรือปิดเทอม หลายคนมักจะนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม เช่น ชายหาด วัดวาอาราม และวัฒนธรรมที่น่าสนใจ แต่สำหรับนักศึกษาชาวเกาหลีใต้วัย ยี่สิบสอง ปี ชื่อ เอ เขาเดินทางไปยังกัมพูชาในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อลงทุนและเข้าร่วมงานมหกรรมต่างๆ อย่างที่หลายคนมองว่าเป็นการเดินทางที่น่าสนุก และมีความหมายในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน แต่กลับกลายเป็นการเดินทางที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลย ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวที่ดีในตอนแรก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น กลับเป็นฝันร้ายที่ไม่มีใครคาดคิด เมื่อไม่นานหลังจากที่เขาเดินทางไปถึงกัมพูชา ได้มีชายปริศนาโทรศัพท์มาที่ครอบครัวของเขา โดยขู่ว่าหากไม่ส่งเงิน ห้าสิบ ล้านวอน หรือประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเขา จะไม่ปล่อยตัวเอไปจากที่จับกุม คิดดูนะคะว่า แค่การเดินทางไปท่องเที่ยวที่กัมพูชา กลายเป็นการเข้าไปพัวพันกับการขู่กรรโชกอย่างรุนแรง ยิ่งไปกว่านั้น การที่ครอบครัวของเอรายงานเรื่องนี้กับสถานทูตกัมพูชาและตำรวจ แต่กลับได้รับคำตอบที่ไม่เอื้อประโยชน์หรือช่วยเหลือแต่อย่างใด ทำให้ความหวังที่จะช่วยลูกชายกลับหายไปทันที แม้จะมีการดำเนินเรื่องนี้กับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น แต่ทุกอย่างกลับเงียบจนถึงวันสุดท้าย เมื่อเอถูกพบเสียชีวิตในสภาพที่แย่สุดๆ สาเหตุการเสียชีวิตถูกระบุว่าเป็นการทรมานจนถึงขั้นหัวใจวาย โหดร้ายเกินกว่าจะคิด การเดินทางไปกัมพูชาครั้งนี้ไม่ได้เพียงแค่การท่องเที่ยว แต่กลับกลายเป็นการเดินทางที่พาเอไปสู่ความทรมาน และการสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ความอ่อนแอในการจัดการปัญหาของรัฐบาลกัมพูชา ไม่เพียงทำให้ความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวลดลงเท่านั้น แต่ยังทำให้ครอบครัวต้องเจ็บปวดจากความสูญเสียอย่างที่ไม่มีทางกลับคืน
นี่คือภาพที่ถูกเปิดเผยในบทความนี้ การเดินทางไปยังกัมพูชาสำหรับ เอ จึงไม่ได้เป็นการเดินทางที่สนุกสนานในช่วงปิดเทอม แต่กลับกลายเป็นเรื่องราวของการสูญเสีย และการทรมานที่ควรจะได้รับการหยุดยั้งและยุติอย่างทันท่วงที เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาชาวเกาหลีใต้เอ ชื่อสมมุติ ที่เดินทางไปกัมพูชาในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน กลายเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการขู่กรรโชกเงินแบบเดิมๆ ที่ไม่เพียงแต่ไร้ซึ่งความยุติธรรม แต่ยังสะท้อนถึงปัญหาลึกๆ ที่อยู่ในโครงสร้างของกัมพูชา ที่ไม่สามารถจัดการกับอาชญากรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอเดินทางจากเกาหลีใต้ไปยังกัมพูชา เพื่อเข้าร่วมงานมหกรรม และกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นในช่วงฤดูร้อน แต่เหตุการณ์ที่ตามมาคือการโดนข่มขู่ให้จ่ายเงินจำนวนมหาศาล จากชายปริศนาที่โทรศัพท์ไปยังครอบครัวของเขา และเรียกร้องเงินถึง ห้าสิบ ล้านวอน ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท เพื่อแลกกับการปล่อยตัวเอ และเรื่องราวที่ตามมาไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นหรือน่าประทับใจเลย กลับกลายเป็นเพียงการยืนยันอีกครั้งว่า การขู่กรรโชกเงินในกัมพูชามันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว จุดที่ทำให้เรื่องนี้น่าสลดคือ การที่เจ้าหน้าที่ทั้งในประเทศและสถานทูตไม่ได้มีการตอบสนองที่เหมาะสมกับสถานการณ์อย่างที่ควรจะเป็น ครอบครัวของเอได้แจ้งเหตุการณ์ให้ตำรวจและสถานทูตทราบ แต่ก็ได้รับคำตอบเหมือนกับการโดนบอกว่าไม่ต้องไปยุ่ง ทำให้ในที่สุดเมื่อการติดต่อกับผู้ขู่กรรโชกถูกตัดขาด ครอบครัวก็ยังไม่ทราบว่า เอ ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ไหน หรือเหตุการณ์เหล่านี้จะจบลงอย่างไร แม้จะมีการร้องขอให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในกัมพูชาทำการตรวจสอบ แต่กลับไม่เห็นผลใดๆ นอกจากการเพิกเฉยและความเงียบสงบ จนกระทั่งในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากการเงียบหายไปสองสัปดาห์ เอถูกพบว่าเสียชีวิตแล้ว ในพื้นที่ใกล้กับศูนย์อาชญากรรมภูเขาโบโก ในเมืองกัมปอต เจ้าหน้าที่กล่าวว่าเขาเสียชีวิตจากการถูกทรมานและเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส การขู่กรรโชกเงินในลักษณะนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับกัมพูชา โดยเฉพาะในกรณีของชาวต่างชาติที่เดินทางมา และตกเป็นเหยื่อของกลุ่มอาชญากรรมที่ต้องการหาผลประโยชน์จากคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว พวกเขาใช้วิธีการข่มขู่และเรียกร้องเงินอย่างทนโท ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนเป็นวิธีการโกงและขู่กรรโชก ที่สะท้อนถึงการไร้การจัดการที่มีประสิทธิภาพจากทั้งภาครัฐและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีความคิดเห็นต่อข่าวนี้กันค่ะ
คุณเมดี้ ห้าสิบเจ็ด ได้กล่าวว่า เหตุการณ์นี้สะท้อนถึงการไร้ความรับผิดชอบของรัฐบาลกัมพูชา และการจัดการกับการขู่กรรโชกที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรง ประเทศที่ไม่มีมาตรการที่เข้มงวด เพื่อปกป้องพลเมืองและนักท่องเที่ยวทำให้ทุกอย่างยิ่งยากขึ้น คุณ สองศูนย์ห้า มินได้กล่าวว่า การที่กัมพูชาปล่อยให้เหตุการณ์ข่มขู่ และลักพาตัวเหล่านี้เกิดขึ้นเรื่อยๆ แสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวในการจัดการกับอาชญากรรมในประเทศนี้ ซึ่งส่งผลให้ประเทศสูญเสียความเชื่อมั่นจากนักท่องเที่ยว คุณชันนาได้กล่าวว่า มันน่าสลดใจที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว ที่ไปเยือนกัมพูชาในเชิงบวก สิ่งนี้ควรเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้รัฐบาลต้องหามาตรการที่เข้มงวดขึ้น ในการปกป้องพลเมืองและนักท่องเที่ยว คุณอวิราจูนได้กล่าวว่า การที่สถานทูตและเจ้าหน้าที่ไม่สามารถจัดการกับเหตุการณ์นี้ได้อย่างรวดเร็วทำให้ครอบครัวของเหยื่อต้องเจ็บปวดมากขึ้น การปฏิบัติที่ผิดพลาดทำให้ความสูญเสียยิ่งบาดใจ คุณซาอีดได้กล่าวว่า เหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นแค่การสะท้อนถึงความล้มเหลวของรัฐบาลกัมพูชา ในการจัดการกับการข่มขู่และการลักพาตัว แต่ยังทำให้ทุกประเทศต้องทบทวนมาตรการการปกป้องพลเมืองของตัวเอง คุณเมียได้กล่าวว่ามันช่างน่าเศร้าที่รัฐบาลและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในกัมพูชาไม่ได้ให้ความช่วยเหลือที่เหมาะสม สิ่งนี้ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก คุณแอนตอนได้กล่าวว่าเราควรตระหนักถึงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นในประเทศที่ไม่ได้รับการจัดการอาชญากรรม อย่างมีประสิทธิภาพ กัมพูชาควรรีบหามาตรการที่เข้มงวด เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่โหดร้ายแบบนี้ คุณลีลา ยี่สิบสาม ได้กล่าวว่าความเจ็บปวดที่ครอบครัวของเหยื่อได้รับจากการสูญเสียลูกชายในเหตุการณ์ที่โหดร้ายเช่นนี้ ไม่อาจจะเข้าใจได้เลย ต้องมีการปฏิรูปกฎหมายในกัมพูชาเพื่อป้องกันการลักพาตัวที่เพิ่มขึ้น คุณริโอ ได้กล่าวว่าเหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความล้มเหลวของกัมพูชาในการจัดการกับอาชญากรรมเท่านั้น แต่ยังทำให้ความเชื่อมั่นในประเทศนี้หดหายไปอย่างรวดเร็ว คุณซาบรีนาได้กล่าวว่ามันไม่เพียงแต่เป็นความสูญเสียของครอบครัวที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากการสูญเสียลูกชาย แต่ยังเป็นความล้มเหลวของระบบที่ไม่สามารถช่วยเหลือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อได้ คุณนูได้กล่าวว่าการขู่กรรโชกและการลักพาตัวที่เพิ่มขึ้นในกัมพูชาควรได้รับการจัดการอย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะเมื่อมันมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อผู้ที่เดินทางไปเยือน
คุณฟาริดาได้กล่าวว่า มันน่าเศร้าที่เห็นประเทศที่มีวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ไม่สามารถปกป้องนักท่องเที่ยวจากอาชญากรรมที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การปฏิรูปกฎหมายเป็นสิ่งที่ต้องทำทันที คุณวิกเตอร์ได้กล่าวว่า รัฐบาลกัมพูชาควรรีบแก้ไขสถานการณ์นี้ เพื่อปกป้องทั้งพลเมืองและนักท่องเที่ยวจากการตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมที่โหดร้ายเช่นนี้ คุณฮานาได้กล่าวว่า การที่กัมพูชาปล่อยให้เหตุการณ์ข่มขู่และการลักพาตัวเกิดขึ้นซ้ำๆ โดยไม่มีการดำเนินการที่มีประสิทธิภาพ สะท้อนถึงปัญหาของระบบการบังคับใช้กฎหมายในประเทศนี้ คุณอาลี เก้าสิบเก้า ได้กล่าวว่า ถ้ากัมพูชาไม่สามารถปกป้องนักท่องเที่ยว จากการขู่กรรโชกและทรมานได้ในอนาคต อาจทำให้ประเทศนี้สูญเสียการเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวไป คุณเคนจิได้กล่าวว่า เหตุการณ์นี้ทำให้ต้องตั้งคำถามเกี่ยวกับความปลอดภัยของการเดินทางไปกัมพูชา การข่มขู่และการทรมานในประเทศนี้ไม่ควรจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมที่มีการปกครอง คุณอาญาได้กล่าวว่า เหตุการณ์นี้เตือนให้ทุกคนรู้ว่าในบางประเทศ สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นการเดินทางไปท่องเที่ยว อาจกลายเป็นอันตรายร้ายแรงได้ เมื่อไม่มีมาตรการป้องกันที่เหมาะสม คุณมิคาอิลได้กล่าวว่า การลักพาตัวและการทรมานในกัมพูชาไม่ได้เป็นแค่ปัญหาของกัมพูชาเท่านั้น แต่เป็นการเรียกร้องให้ทุกประเทศ พิจารณาถึงมาตรการการป้องกันอาชญากรรมในสถานที่ท่องเที่ยว คุณเอลิน่าได้กล่าวว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เราต้องระมัดระวังในการเดินทางไปประเทศที่อาจจะมีการละเลย ในเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว คุณเอซานได้กล่าวว่า เป็นเรื่องน่าสลดที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในกัมพูชา ความล้มเหลวในการจัดการกับปัญหาการขู่กรรโชกและทรมานทำให้ความเชื่อมั่นในประเทศนี้ลดลงอย่างมาก คุณลีน่าได้กล่าวว่า การที่กัมพูชายังไม่สามารถจัดการกับปัญหาการลักพาตัว และการขู่กรรโชกในประเทศของตัวเองได้ทำให้รู้สึกถึงความอ่อนแอของระบบการปกครอง และความไร้ประสิทธิภาพในการปกป้องนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ คุณฟารุกได้กล่าวว่า มันน่าเศร้าและน่าผิดหวังที่รัฐบาลกัมพูชา ปล่อยให้เหตุการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นซ้ำๆทำให้ชีวิตของผู้บริสุทธิ์ต้องสูญเสียไปแบบนี้ การจัดการที่ช้าและไร้ประสิทธิภาพไม่ได้ช่วยแก้ไขอะไรเลย
คุณอาคิระได้กล่าวว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ เป็นตัวอย่างของการที่กัมพูชาไม่ได้ทำการปกป้องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว อย่างที่ควรเป็น และยังสะท้อนถึงปัญหาที่กัมพูชาต้องเผชิญในการบังคับใช้กฎหมาย คุณนาเดียได้กล่าวว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องของการขู่กรรโชก แต่มันสะท้อนถึงปัญหาลึกๆ ที่เกิดขึ้นในสังคมกัมพูชา การที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถตอบสนองได้ทันเวลา น่าจะเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เรื่องนี้เลวร้ายลง คุณไอแวนได้กล่าวว่า แม้กระทั่งสถานทูตก็ไม่สามารถให้การช่วยเหลือได้ทันที สถานการณ์นี้ควรจะสะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการปรับปรุงกระบวนการตอบสนอง ในสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ คุณนูรา ห้าสิบ ได้กล่าวว่า เหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นถึงความล้มเหลวในการบังคับใช้กฎหมายของกัมพูชา เมื่อประเทศที่มีปัญหาในเรื่องอาชญากรรมเช่นนี้ ไม่มีมาตรการป้องกันที่ชัดเจน เราก็ไม่สามารถมั่นใจได้เลยว่า เราจะปลอดภัย คุณแม็กซิมได้กล่าวว่า รัฐบาลกัมพูชาควรจัดการกับอาชญากรรมที่เกิดขึ้นอย่างจริงจัง เพราะถ้าปล่อยให้มีเหตุการณ์แบบนี้อีกต่อไป การท่องเที่ยวในกัมพูชาอาจจะลดลงอย่างมาก คุณทาง สิบเก้า ได้กล่าวว่า เป็นเรื่องที่น่าสลดใจอย่างยิ่งที่เหยื่อของเหตุการณ์นี้ ต้องเผชิญกับความทารุณอย่างไร้ความเห็นใจ จากเจ้าหน้าที่ในกัมพูชา ที่ไม่ยอมให้การช่วยเหลือที่เหมาะสม คุณอีกอได้กล่าวว่า เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความล้มเหลวในการรักษาความปลอดภัยของประเทศนี้เท่านั้น แต่ยังทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงการท่องเที่ยวในประเทศที่มีปัญหาแบบนี้ คุณเซลิมได้กล่าวว่า หากไม่ดำเนินการแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วน ประเทศกัมพูชาอาจสูญเสียทั้งความน่าเชื่อถือ และการเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวในอนาคต คุณลีได้กล่าวว่า การที่เหตุการณ์ข่มขู่และลักพาตัวในกัมพูชา กลายเป็นเรื่องที่ไม่แปลกประหลาด ทำให้การท่องเที่ยวในประเทศนี้ต้องได้รับการทบทวนใหม่ ถ้ารัฐบาลยังไม่สามารถรับมือได้ คุณคาเมาได้กล่าวว่า มันเป็นเรื่องที่แย่มากที่เราต้องได้ยินเรื่องราวเหล่านี้จากประเทศ ที่ควรจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์ แทนที่จะแค่เป็นจุดเสี่ยง คุณโซเฟียได้กล่าวว่า เป็นเรื่องที่ทำให้ช็อก การที่เหตุการณ์ลักพาตัวเกิดขึ้นในกัมพูชาซ้ำแล้วซ้ำอีก แสดงให้เห็นถึงการบริหารจัดการที่ล้มเหลว และการขาดการดำเนินการที่รวดเร็วจากทั้งรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ คุณอเล็กซิสได้กล่าวว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความล้มเหลวในการรักษาความปลอดภัยของประเทศนี้เท่านั้น แต่ยังทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงการท่องเที่ยวในประเทศที่มีปัญหาแบบนี้
คุณจูเลีย ห้าสิบสี่ ได้กล่าวว่า เหตุการณ์นี้ต้องการการตรวจสอบอย่างละเอียด และรัฐบาลกัมพูชาควรให้ความสำคัญกับการรักษาความปลอดภัยในประเทศ เพื่อให้ความเชื่อมั่นกลับคืนสู่ประเทศนี้ คุณเดวิดได้กล่าวว่า รัฐบาลควรจะปรับปรุงการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ และเพิ่มมาตรการป้องกันการลักพาตัว และการข่มขู่กรรโชกในกัมพูชา เพื่อให้เหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคต คุณมาวาได้กล่าวว่า การที่กัมพูชาปล่อยให้เหตุการณ์ร้ายแรงแบบนี้เกิดขึ้นทำให้คนต่างชาติต้องระมัดระวังอย่างมากในการเดินทางไปเยือน การรักษาความปลอดภัยในประเทศต้องเป็นสิ่งที่ได้รับความสำคัญสูงสุด คุณโอเล็กได้กล่าวว่า ไม่มีคำพูดใดจะอธิบายความรู้สึกเมื่อได้ยินข่าวนี้ มันสะท้อนถึงการขาดความรับผิดชอบของรัฐบาล และเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองในการรักษาความปลอดภัย คุณมิโฮะได้กล่าวว่า ความล้มเหลวในการตอบสนองจากรัฐบาลกัมพูชาและเจ้าหน้าที่ในกรณีนี้ จะทำให้ประเทศนี้สูญเสียทั้งชื่อเสียงและการท่องเที่ยวในระยะยาว คุณคาริมได้กล่าวว่า เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นว่า ประเทศที่มีปัญหาทางด้านการบังคับใช้กฎหมาย อาจทำให้นักท่องเที่ยวตกอยู่ในอันตรายได้ คำแนะนำที่ดีที่สุดคือ หลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่ที่ยังไม่มีมาตรการป้องกันที่ดี สุดท้ายนี้ทุกคนต้องตระหนักถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน และหวังว่าจะเป็นการเตือนให้ทุกคนใส่ใจในความปลอดภัยของตัวเองในต่างประเทศ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่เราเตรียมไว้ในคลิปถัดไปค่ะ